สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ My Battle ในวันนี้ยังอยู่กับเส้นทางการต่อสู้ยิมของซาโตชิกันอยู่นะครับผม วันนี้จะพามาสู้ยิมยิมที่สองของเกาะออเรนจ์นะครับผมก็ทบทวนกันตรงนี้นะครับว่ายิมเกาะออเรนจ์นะครับหรือจะเอาภาพรวมของภาคเกาะออเรนจ์ในอนิเมะเลยนะเป็นภาคที่ไม่ทางการครับผมเพราะปกติแล้วเราเห็นซาโตชิเดินทางนะครับเขาก็จะไปแบบภูมิภาคต่างๆที่เราได้เห็นได้ตามในเกมนะไม่ว่าจะเป็นคันโตโจโตโฮเอ็นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ภูมิภาคออเรนจ์เนี่ยมาเหมือนคั่นเวลาก่อนจะไปเดินทางในภูมิภาคโจโตด้วยการมี story การได้มาซึ่ง จี เอส Ball ที่ซาโตชินั้นต้องนำกลับไปให้กับศาสตราจารย์โอคิโดะนะครับผมซึ่งในคราวที่แล้วเราก็ผ่านกับยิมแรกไปนะครับผมโดยที่ว่าวันนี้ยิมสองนะครับซาโตชิจะเดินทางไปต่อสู้ยิมที่มีชื่อว่า Naval ยิมครับผมซึ่ง Naval ยิมนะครับผมมันจะเป็นยิมที่อ้างอิงมาจากชื่อ Navel Orange หรือจะเป็นส้มที่ค่อนข้างผลใหญ่นะครับแล้วก็มีรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ของมันครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยการตั้งชื่อยิมของเกาะ Orange นะครับก็เข้าใจได้ง่ายๆว่าชื่อยิมเนี่ยมันจะเป็นชื่อชนิดของส้มอะไรบางอย่างนะครับผมแต่ทีนี้ก็จะมีหัวหน้ายิมที่มีชื่อว่าคุณแดนคนนี้นี่เองครับแดนนะครับก็เป็นหัวหน้ายิมที่ผมใช้คำว่า gentleman มากๆนะครับผมเป็นคนที่แบบดูมีความอบอุ่นแล้วก็มีเสน่ห์ของเขาดีถึงขนาดที่ว่าคาซึมิเนี่ยก็มีความแบบตกหลุมรักเล็กๆน้อยๆนะครับเออเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันว่า story การไปเผชิญหน้ากับยิม leader คนนี้จะมีอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างครับโดยถ้าเราเอาตาม story การเผชิญหน้ายิมนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันในตอนที่ สิบสาม ของซีรีส์เกาะ Orange นะครับแต่ถ้านับตาม episode ของญี่ปุ่นเนี่ยทบมาจากของภูมิภาคคันโตที่เป็นลีกของภูมิภาคเซคิเอเนาะจบมาแล้วก็มาผจญภัยเกาะ Orange ต่อเนี่ยนะครับ episode ก็จะอยู่จำนวนตอนที่ออกฉายก็จะนับเป็นตอนที่ เก้าสิบสาม นั่นเองครับซึ่งในตอน เก้าสิบสาม นะครับก็เป็นการเดินทางตามปกติของซาโตชิที่จะต้องมาถึงยิมที่สองซึ่งการผจญภัยหลักๆของพวกซาโตชินะครับเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเดินทางไปเพื่อกำลังมุ่งเป้าหมายไปที่ยิมนู้นยิมนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาเพื่อที่จะมาถึงยิมของเนเวลยิมนะซึ่งพอมาถึงปุ๊บเป็นเกาะธรรมดาธรรมดาที่เราก็เห็นได้ทั่วไปในหมู่เกาะ Orange แบบนี้นะครับแต่คุณสมบัติพิเศษก็คือว่าเกาะแห่งนี้ที่เรามาถึงแล้วเนี่ยจะมีเนเวลยิมอยู่นะเราก็ต้องไปเผชิญหน้ากับหัวหน้ายิมอ่าซึ่งระหว่างที่จะแบบหาทางเดินทางกันซิจะไปต่อสู้ยิมกันอะไรยังไงนะครับอยู่ๆก็ได้เจอกับชายปริศนาคนหนึ่งครับผมที่ก็เพิ่งเดินทางมาถึงไอ้เกาะแห่งนี้เหมือนกันนะโดยชายคนนั้นนะครับก็จะมีชื่อว่าคุณแดนนะครับผมโดยที่แดนก็มีการแนะนำตัวไปเฉยๆนะครับไม่ได้บอกนะตอนแรกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้ายิมแต่อย่างใดครับก็อาจจะบอกว่าฉันก็มีเป้าหมายการเดินทางไปที่เนเวลยิมเหมือนกันนะพวกเธอก็จะไปเหมือนกันเหรออ่ะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็เดินทางกันไปเถอะซึ่งจะมีช็อตที่ว่าคาซึมิเขาก็มาแนะนำตัวกับคุณแดนนะครับรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูมีเสน่ห์ซะเหลือเกินแบบนี้นะแล้วพอมีการแนะนำตัวไปคุณแดนก็จะแบบมีมุมป้อๆล้อๆคาซึมินิดนึงนะครับบอกว่าโอ้โหเธอนี่ก็น่ารักดีนะฉันขอเรียกเธอย่อๆว่าซึมิจังได้ไหมน่ารักดีอะไรเงี้ยนะครับเออก็เป็นมุมจีบกันขำๆซึ่งบทของตอนนี้นะครับถ้าเอาจากตรงนี้เลยนะมันจะมีมุมความทะเล้นของคาซึมิที่ดั้งเดิมแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่ไปต่อสู้ยิมใดๆนะครับผมคาซึมิเนี่ยมักจะมีมุมแบบแซวๆซาโตชิว่าเธอเนี่ยนะเอาชนะได้ก็ด้วยดวงของตัวเองทั้งนั้นน่ะส่วนใหญ่สู้ยิมเธอก็ไม่ค่อยเอาชนะด้วยฝีมือของตัวเองเท่าไหร่ ก็จะมีมุมเนี้ยใส่เข้าไปกับซาโตชิซึ่งไม่เว้นแม้แต่ยิมนี้นะครับแล้วพอมาเจอกับคุณแดนปุ๊บเนี่ยครับผมมีมุมเปรียบเทียบทันทีว่าคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่แบบหล่อเหลามีเป้าหมายดีแล้วก็ไปท้าสู้ยิมเขาต้องชนะแน่ๆเลยเขาฝีมือเหนือกว่าเธอแน่ๆเลยซาโตชินะครับเออซึ่งอันนี้แหมไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนที่ร่วมเดินทางมาตั้งนานนะครับโดนคาซึมิแซวแรงแบบนี้เองเนาะอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณแดนต้องการที่จะไปท้า gym leader เหมือนกันพวกเราก็เดินทางไปด้วยกันเลยนะซึ่งระหว่างที่เดินทางนะครับผมก็จะมีแก๊งร็อกเก็ตที่เขาก็เตรียมวางแผนอยู่นะครับแผนเดิมครับผมเป็นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอยู่แล้วเนาะที่ว่าเขาต้องการจะจับตัวพิคาชูให้ได้นั่นเองครับและในการเดินทางครั้งนั้นนะครับก็จะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ใช้คำว่าเข้าใกล้ตัวยิมเข้าไปแล้วเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีป้ายที่บอกว่าตอนเนี้ยจะเป็นจุดที่ให้ผู้ท้าชิงนั้นน่ะปีนเขาขึ้นไปเพื่อที่จะไปท้าประลองยิมนั่นเองครับโดยคนที่ไม่ใช่ผู้ท้าชิงก็จะมีกระเช้าให้ขึ้นไปสบายๆนะครับไม่ต้องไต่ภูเขาแต่อย่างใดแต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขว่าคนที่จะไต่ภูเขาขึ้นไปเนี่ยจะต้องไต่ด้วยกำลังของตัวเองเท่านั้นนะครับผมห้ามใช้โปเกมอนช่วยเป็นอันขาดถ้าโปเกมอนออกมาช่วยปุ๊บถือว่าเกมนะครับผมหมายความว่าหมดคุณสมบัติตั้งแต่เริ่มยังไม่ได้แข่งกับหัวหน้ายิมเลยอะไรแบบนี้เนาะแล้วซาโตชิก็จัดไปสิครับผมกลัวอะไรปีนเขาแค่นี้แล้วทีนี้การปีนตรงนั้นนะครับก็มีคุณแดนที่ไปด้วยกันเนาะเนื่องจากว่ายังเข้าใจอยู่ว่าคุณแดนเนี่ยคือผู้ท้าชิงแล้วทีนี้ขณะปีนไปปีนไปปุ๊บนะครับก็จะมีจังหวะที่ซาโตชิเนี่ยตกภูเขาด้วยนะครับถ้าร่วงจากจุดนั้นมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลสูงมากนะครับถ้าไม่เข้าโรงพยาบาลก็น่าจะเข้าวัดนะครับเพราะว่ามันสูงจริงๆนะครับแล้วซาโตชิที่ตกอยู่ในอันตรายตอนนั้นแล้วพอจับจังหวะได้ปุ๊บเขาก็กะจะเอาฟูชิกิดาเนะมาช่วยในการที่จะปีนเขาตรงนั้นโชคดีนะว่าตอนนั้นนะคุณแดนเขาเตือนไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนซาโตชิเขามีเงื่อนไขไงว่าห้ามใช้โปเกมอนช่วยเพราะฉะนั้นแล้วซาโตชิคุงปีนมาด้วยตัวเองเลยซาโตชิก็จัดไปนะครับผมเออตอนแรกก็แบบเกือบพลาดแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณแดนด้วยที่มาเตือนสติให้แล้วพอปีนไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าโซนของภูเขาที่สูงขึ้นแล้วก็จะมีหิมะด้วยซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะมีแก๊งร็อกเก็ตที่เข้ามาป่วนตามเคยนะแก๊งร็อกเก็ตที่เข้ามาป่วนตรงนั้นนะครับผมแน่นอนว่าก็มาเล่นงานซาโตชิแล้วทีนี้เนี่ยแดนเขาเห็นว่าแก๊งร็อกเก็ตมันทำอะไรที่เป็นการทำร้ายภูเขาที่สวยงามแห่งนี้เขาก็จะมีมุมแบบไปช่วยซาโตชิด้วยแล้วก็เล่นงานไอ้พวกแก๊งร็อกเก็ตด้วยนะครับแก๊งร็อกเก็ตก็ตอนแรกมีไอ้ตัวจุ๊บยางอ่ะที่จับตัวพิคาชูไปได้และทีนี้พวกซาโตชิเองก็จับตัวพิคาชูคืนมาแล้วไอ้จุ๊บยางตัวนั้นนะครับคุณแดนเขาก็ส่งมอบหินไปให้นะครับทำให้หินนั้นน่ะมันกระเด้งไปโดนบอลลูนของแก๊งร็อกเก็ตปลิวหายไปไหนก็ไม่รู้ครับผมซึ่งแก๊งร็อกเก็ตก็หายไปแล้วนะครับซาโตชิกับคุณแดนก็ปีนกันต่อนะซึ่งการปีนตรงนั้นไปนะครับก็ไปถึงจุดที่เป็นจุดหมายของภารกิจนี้นะครับพอไปถึงจุดนั้นปุ๊บแน่นอนว่าคาซึมิกับเคนจิเนี่ยเขามาถึงก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้กระเช้ามาเนาะซึ่งพอถึงปุ๊บนะครับผมแดนเองก็จะบอกว่าซาโตชินายสอบผ่านเบื้องต้นของการทดสอบยิมครั้งนี้แล้วนะซึ่งในการทดสอบครั้งนี้ก็เอ้าแค่ปีนเขาตรงนี้แล้วคุณแดนเกี่ยวอะไรซาโตชิก็ยังไม่รู้ตัวนะครับแต่ทั้งเคนจิแล้วก็คาซึมิที่เขามาถึงจุดหมายก่อนเนี่ยแล้วมันเป็นจุดหมายของไอ้บททดสอบยิมใช่ไหมเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อพวกเรามาถึงเนี่ยไม่เจอใครเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนที่มากับผู้ท้าชิงอย่างซาโตชิเท่านั้นแหละที่จะเป็น gym leader ได้นะครับเออก็เป็นตามนั้นแล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะเข้าสู่ประเด็นการแข่งขันหลักแล้วนะครับที่ว่าการทดสอบยิมของ Orange League เนาะมันจะไม่ได้เป็นการแข่งโปเกมอน battle ขนาดนั้นแต่จะเป็นการใช้โปเกมอนมาประชันความสามารถมาประชันไหวพริบกันอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับโดยที่ว่า การแข่งขันยิมของคุณแดนตรงนี้นะมันเป็นการแข่งขันสามรูปแบบด้วยกันครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าซาโตชิชนะได้สองในสามปุ๊บก็จะกลายเป็นผู้ชนะยิมแล้วก็ได้เหรียญตราของยิมนี้ไปนั่นเองครับซึ่งการประลองในโจทย์แรกนะครับคือการทำให้น้ำพุร้อนนั้นกลายเป็นน้ำแข็งครับคือตรงนี้ที่อยู่ในจุดที่เรียกว่าแทบจะเป็นยอดเขาใช่ไหมมันก็จะมีพื้นที่หิมะปกคลุมเยอะแต่มันก็มีเป็นน้ำพุร้อนที่พุ่งพวยออกมานะครับทำให้แบบเป็นปรากฏการณ์บางอย่างที่สามารถเอาตัวนี้มาใช้แข่งได้ว่าเอาโปเกมอนที่มีพลังน้ำแข็งเนี้ยออกมาทำให้น้ำพุนี้กลายเป็นน้ำแข็งใครทำให้แข็งเต็มรูปแบบได้ก่อนคนนั้นก็ชนะไปซึ่งตัวนี้นะครับผมทางแดนเขาก็จะโชว์โปเกมอนหลักตัวแรกให้เห็นนั่นก็คือนิโดควีนนั่นเองครับคือบอกว่าเป็นการทำให้ไอ้น้ำพุร้อนมันแข็งใช่ไหมแล้วเอานิโดควีนออกมามันก็ทำให้เราฉุกคิดว่าอ้าวนิโดควีนก็ใช้ Ice Beam ได้เออแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวประชัน Ice Beam กับโปเกมอนของซาโตชิซึ่งโปเกมอนของซาโตชิที่สามารถใช้ไอ้พลังน้ำแข็งได้ก็จะมีลาพลัสซึ่งประชัน Ice Beam กันตรงนี้นะครับทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันแช่น้ำพุร้อนไปเรื่อยๆซึ่งน้ำพุร้อนเนี่ยมันก็ค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งตามลำดับแต่ทีนี้นิโดควีนเนี่ยเหมือนกับว่าสามารถเร่งพลังได้ทำให้ไอ้น้ำพุร้อนตัวเนี้ยกลายเป็นแท่งน้ำแข็งได้เสร็จก่อนซาโตชิครับเท่ากับว่าแมตช์แรกนี้คุณแดนสามารถเอาชนะไปได้อย่างใสสะอาดเลยครับซาโตชิเองนะครับสุดท้ายแล้วก็คือว่าลาพลัสเนี่ยเขาก็แช่แข็งได้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะซึ่งได้แท่งน้ำแข็งมาก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือทำเสร็จทีหลังก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าซาโตชิพ่ายแพ้ไปในช็อตแรกก่อนครับเท่ากับว่ารอบสองรอบสามนี้ซาโตชิจะต้องชนะโจทย์ทั้งสองอันที่เหลือให้ได้นะซึ่งการแข่งขันรอบที่สองก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับผมเอาอีแท่งน้ำแข็งที่แช่แข็งกันมาเมื่อกี้ได้ท่อนมาแล้วใช่ไหมก็จะมีรูปเรือตรงนี้ที่คุณแดนเขาจะ setting ไอตัวแบบไว้ให้นะครับแล้วทีนี้ซาโตชิกับเขาเนี่ยจะต้องใช้โปเกมอนทั้งสามตัวออกมาแล้วก็เอาโปเกมอนสามตัวนี้มาตัดแต่งให้เป็นเรือที่รูปร่างตามที่กำหนดนี้นี่เองครับซึ่งพอตรงนี้นะครับผมซาโตชิก็มาเลยมีพิคาชูมีฟูชิกิดาเนะแล้วก็มีลิซาดอนครับซึ่งจะว่าเอาลิซาดอนออกมานะครับผมคาซึมิกับเคนจิถึงกับแบบโอ้ my god ลิซาดอนเหรอคือแบบตอนนั้นลิซาดอนยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะลิซาดอนไม่ขยับเลยครับผมแล้วพิคาชูกับฟูชิกิดาเนะก็โอ้โหถูไถถูไถเลยครับผมน้ำแข็งจะค่อยๆเปลี่ยนรูปไปอย่างนี้ก็ลำบากอยู่ใช่ไหมส่วนทางฝั่งของแดนนะครับผมเห็นว่าแดนเขาเอานิโดควีนออกมาคิดว่าเขาเป็นผู้ใช้โปเกมอนประเภทดินหรือเปล่าสรุปว่าไม่ใช่ครับผมคือรอบสองที่แบบเอาโปเกมอนออกมาสามตัวเนาะมีโกริกี้มีนิโดควีนแล้วก็มีสไตร์นะครับมีประเภทแมลงมีประเภทต่อสู้เข้ามาด้วยนะครับหลากหลายประเภทนะรวมกับนิโดควีนเมื่อกี้ก็มีดินกับพิษอะไรงี้ใช่ไหมอ่าซึ่งโปเกมอนสามตัวของแดนก็เข้าทำการแบบว่าค่อยๆตะล่อมตะล่อมทำเรือขึ้นมานะครับส่วนซาโตชิเองตอนนี้ทำอย่างไรดีนี่อุตส่าห์กะว่าเฮ้ยใช้พลังไฟเนี่ยไอ้ส่วนเรือเนี่ยมันจะปรับรูปได้ง่ายหน่อยก็พยายามตื้อลิซาดอนนะครับผมให้ลิซาดอนเนี่ยเขามาช่วยหน่อยซิอ่าลิซาดอนก็เลยโมโหนะครับผมพ่นไฟใส่ซาโตชิพุ่งพังพุ่งพังพุ่งพังส่วนซาโตชิที่โดนไฟเข้าไปนั้นมันก็ร้อนเป็นธรรมดานะแต่ว่ามันจะมีไฟของลิซาดอนอีกส่วนหนึ่งครับผมที่พ่นไปยังตรงไอ้ส่วนน้ำแข็งนั้นแล้วไม่น่าเชื่อเลยครับผมเหมือนกับว่าน้ำแข็งนั้นถูกแกะสลักด้วยเปลวไฟของลิซาดอนกลายเป็นเรือที่สมบูรณ์ขนาดที่ว่าคุณแดนยังหันมาเลยว่าโอ้ มันเร็วมากเลยอะซาโตชิคุงคือแบบเสร็จแล้วนะครับรอบสองนี้ซาโตชิก็เลยเป็นผู้ชนะไปส่วนทางฝั่งโปเกมอนของคุณแดนก็ต้องมีการปรับแต่งรูปร่างก่อนนะครับว่าให้เป็นเรือตามรูปแบบจึงจะถือว่าจบการแข่งขันรอบสองอย่างเป็นทางการซึ่งตัวนี้คะแนนก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งกันแล้วนะครับผมและโจทย์รอบที่สามมันก็จะสืบเนื่องมาอีกครับผมคือการเอาเรือที่แกะสลักเสร็จกันเมื่อกี้นะครับผมเอามาใช้ในการที่จะล่องไปยังไอ้พื้นที่ที่จะไปสู่เส้นชัยของใต้ตีนเขานี้นะครับผมซึ่งตรงนั้นนะครับก็เหมือนกับเป็นการสไลด์โดยตามที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็จะสังเกตว่ามันจะมีเป็นส่วนภูเขาที่เป็นหินธรรมดานะครับผมเป็นทางลาดเป็นทางป่าอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีสูงขึ้นมาเป็นทางหิมะซึ่งทางหิมะเนี่ยต้องผ่านไปก่อนเนาะแล้วก็ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นนะครับซาโตชิเองก็ต้องเลือกโปเกมอนใหม่ถ้าเกิดว่าเลือกลิซาดอนไม่น่าจะได้นะเพราะว่าลิซาดอนมันตัวใหญ่นะครับถ้าขึ้นเรือมาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ว่าทำให้เรือไม่สมดุลได้ก็ต้องใช้โปเกมอนที่มันอ่อนๆหน่อยเอ้ยไม่ใช่ดิต้องใช้คำว่าโปเกมอนที่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะมีพิกาชูฟูชิกิดาเนะแล้วก็จะมีเซนิกาเมะครับซึ่งกล่าวว่าใช้เซนิกาเมะเป็นตัวแบบว่าใช้น้ำผลักนะครับเวลาที่แบบว่าเรือมันไม่เข้าที่แล้วก็ใช้ฟูชิกิดาเนะเป็นตัวควบคุมหางเสืออีกทีนึงอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นก็เป็นแผนของซาโตชิเบื้องต้นที่ว่าต้องทำให้สำเร็จแล้วแล้วทีนี้ทางฝั่งของคุณแดนเราเป็นยังไงคุณแดนนะครับผมก็จะใช้โปเกมอนที่ไปอีกแล้วครับผมคือแบบคุณเป็นผู้ใช้โปเกมอนประเภทอะไรกันแน่นี่นะครับโปเกมอนที่ออกมาในรอบสามของคุณแดนนะครับก็จะมีอิชิซุบุเตะมารุไมแล้วก็สไตร์นั่นเองเนาะซึ่งสามตัวนี้ก็น่าจะคงคอนเซ็ปต์คล้ายๆซาโตชิครับผมคือเน้นน้ำหนักของโปเกมอนไม่ให้สูงจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเอาโกลิกี้กับนิโดควีนมาขึ้นเรือเรืออาจจะแบบเสียสมดุลอาจจะแตกได้อะไรแบบนี้นะครับก็เลยใช้โปเกมอนที่น้ำหนักไม่สูงเท่าไหร่ด้วยสามตัวเมื่อกี้แล้วสองคนนี้ก็เริ่มแข่งกันเลยครับผมโดยการสไลด์เรือจากพื้นที่หิมะด้านบนมานะครับผมแล้วจังหวะที่มีลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงที่คุณแดนเขาไปตกหลุมอะไรบางอย่างเป็นหลุมพรางที่พวกแก๊งร็อกเก็ตทำเอาไว้ครับผมเออคือแบบครึ่งแรกเมื่อกี้ไปแล้วนะกะว่าเฮ้ยโดนหินซัดบอลลูนหายไปแล้วนึกว่าจะหายไปเลยนะครับผมมีแผนสองมาเล่นงานพวกซาโตชิณจุดนี้อีกซึ่งตอนนั้นนะครับก็สามารถทำให้ทั้งซาโตชิแดนแล้วก็โปเกมอนทั้งหลายนั้นตกหลุมพรางไปได้แล้วก็ชิงตัวพิกาชูไปได้สำเร็จนะครับซาโตชิกับแดนตอนนั้นก็ไม่คอยท่าเลยครับผมรีบสร้างเป็นลูกบอลหิมะที่จะใช้ยิงโจมตีบอลลูนที่แก๊งร็อกเก็ตมันกำลังจะบินหนีไปนะครับแล้วก็มีท่าไม้ตายเป็นมารุไมซึ่งยิงมารุไมไปโดนบอลลูนของแก๊งร็อกเก็ตเสร็จแล้วเนี่ยไอ้บอลลูนของแก๊งร็อกเก็ตเสียสมดุลปุ๊บพิกาชูกระเด็นร่วงจากบอลลูนมากลับสู่มือของซาโตชิแล้วแล้วก็ไอ้มารุไมเนี่ยมันร่วงไปยังตรงกระเช้าบอลลูนของแก๊งร็อกเก็ตแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ท่า explosion ระเบิดตุ้มเขาให้เลยครับพวกแก๊งร็อกเก็ตก็ลางไม่ดีอีกแล้วนะครับผมและทีนี้โปเกมอนของซาโตชิกับแดนก็มาตั้งลำกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไหลกันต่อไปนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เรียบๆนะครับผมค่อยๆไปทีละ step กันแล้วก็อาจจะมีการเจอพื้นที่ขรุขระมันก็จะมีจังหวะที่ทำให้ซาโตชิเนี่ย delay ในเส้นทางกันบ้างนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยซาโตชิเองไม่น่าจะชนะนะเพราะว่าแดนเขาล่วงหน้าไปไกลไปไกลไปไกลมากๆนะครับจนไปถึงจุดที่ว่ามองเห็นเส้นชัยแล้วแล้วคาซึมิกับเคนจิตรงนั้นน่ะที่เขาขึ้นจากกระเช้ามารอข้างล่างแล้วใช่ไหมครับก็เห็นแล้วคุณแดนมาแล้วซาโตชิไปไหนวะเนี่ยซึ่งซาโตชิเองนะครับก็จะมีจังหวะที่ว่าเขาเหินมาจากพื้นที่ระหว่างทางนะครับเหมือนเป็นการใช้ทางลัดอะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นพวกเกม racing อะไรพวกนี้จะพอรู้นะครับว่าที่ว่าเราสามารถลัดทางมาได้นะครับแล้วซาโตชิก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมลัดทางมาด้วยแล้วก็เหินมาด้วยเขาก็เลยสามารถเข้าเส้นชัยได้ก่อนคุณแดนครับซึ่งอีตรงเข้าเส้นชัยเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงใกล้ๆกับชายหาดพอดีเนาะซาโตชิก็ถลายไปนะครับแล้วก็ลงทะเล ซึ่งยังไงก็ตามแล้วเนี่ยแม้จะเข้าเส้นชัยแบบไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นการเข้าเส้นชัยก่อนก็เลยกลายเป็นชัยชนะของซาโตชิไปนั่นเองครับคุณแดนก็ชื่นชมนะตั้งแต่แบบเห็นซาโตชิปีนเขาแล้วว่าเออเว้ยเขาเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องโปเกมอนดีมีความตั้งใจที่จะดูแลโปเกมอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลือดนักสู้ของเขาตรงนี้ยอมรับจริงๆว่าทำได้เต็มที่แล้วพอซาโตชิถึงเส้นชัยปุ๊บก็เป็นการมอบเหรียญตราให้เป็นเหรียญตราชิรานามินะครับผมลักษณะเด่นก็จะเป็นเหรียญตราที่ทำจากเปลือกหอยเช่นเคยนะครับพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ถือว่าได้เหรียญตราอันที่สองของซาโตชิมานั่นเองครับซึ่งพอผ่านมาสองยิมแล้วตรงนี้ผมสังเกตนะว่าไม่ว่าจะเป็นยิมหนึ่งหรือยิมสองปุ๊บพอไม่มีเรื่องของโปเกมอน battle แล้วก็เป็นการแข่งขันในลักษณะของการวัดไหวพริบนะครับซาโตชิไม่แพ้ยิมเลยนะสามารถที่จะเอาชนะได้ภายในตอนเดียวเลยอะไรแบบนี้นะครับทั้งๆที่ตอนผ่านภูมิภาคคันโตมาเนาะมันจะมีเรื่องราวของโปเกมอน battle แล้วก็ผมเคยพูดไว้ว่าซาโตชิแทบไม่เคยเอาชนะได้ในรอบเดียวเลยครับจะต้องมีอุปสรรคอะไรบางอย่างจะต้องแพ้สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาแก้มืออะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงในมุมนี้อีกนะครับโปเกมอนออเรนจ์มันก็ยังไม่ใช่การ battle ที่เต็มที่ขนาดนั้นหมายความว่ายังไม่ได้เป็นการต่อสู้ของโปเกมอนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในเชิงของการประลองถือว่าซาโตชิก็มีผลงานที่ดีขึ้นมาก็พูดอย่างนั้นก็คงไม่ผิดนะซึ่งตรงนี้ก็หมดไปนะครับผมสำหรับเรื่องราวการปะทะยิมสองของภูมิภาคออเรนจ์ที่ซาโตชิได้ไปเผชิญนั่นเองครับโดยทิ้งท้ายไว้นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเพิ่งได้รู้ว่าคาซึมิเขาแอบหวังว่าคุณแดนจะสามารถเอาชนะได้นะครับเพราะว่าปลาบปลื้มไงคุณแดนหล่อด้วยแล้วก็เป็นผู้ชายที่มีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายอะไรพวกนี้ดูมีเสน่ห์มากๆเลยเหมือนที่ผมบอกไว้ตอนต้นด้วยนะครับว่าจากที่แบบดั้งเดิมเนี่ยซาโตชิจะโดนคาซึมิแซวๆดูแคลนเล็กน้อยว่าเธอชนะยิมได้ส่วนใหญ่เป็นเพราะดวงทั้งนั้นน่ะแล้วรอบนี้พอมีคุณแดนสุดหล่อมาปุ๊บนะครับก็เลยทวีความอยากให้ซาโตชินั้นพ่ายแพ้ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนกันยังไงก็ต้องยินดีกับเพื่อนแหละที่อุตส่าห์เอาชนะยิมมาได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับก็หมดไปนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการผจญภัยเดินทางเจอยิมลีดเดอร์ครั้งนี้ของซาโตชิก็อย่าลืมมาพูดคุยมาคอมเมนต์มาแชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ